ราบดีทานผู้สชมแฟนรายการทุกๆกทานยินดีตอนหับทุกๆคนเขาสู่สองดอกจำปาชาแนลเมื่อนี้ข้าพเจ้ามีเจ็ดสถานทีทองเที่ยวที่มีอยู่ในแขวงสารวันจะมานําเสนอให้ทุกๆทานได้หับชม น้ำตกตัดเลาะตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองสารวันรมาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ2 8กิโลเมตรตัดเลาะเป็นน้ำตกที่เกิดจากสายน้ำเซซเซตไหลหลัดเลาะผ่านหมบานลงมาสู่แอ่งน้ำเบื้องลุ่มเาาบานจึงเหยกว่าตัดเลาะตัวน้ำตกเองมีความสูงอยู่ที่ประมาณ10เมตรจุดเด่นอยู่ที่สายน้ำที่ไหลผ่านสันของตัวน้ำตก สามารถลินนำไดมีจุดนังสมบิวทิวทัดอันสวยงาม เข้ามาปะสว่างสว่างยำนอนไอายสมาส,สอดไหลเด้นอดววน,นไหนเออคำแพงอาอยากจับเขากางเจ้าเว้าต่อพนาพาแตบแมนขึ้นกับเมืองคงเซโดนเป็นผู้คุมข้องและปกปักหักษาเป็นแหล่งทองเที่ยวที่มีจุดชมวิวที่งดงาม ที่ทัดธรรมศาสตร์ธทมและสถานที่ต่างๆในขอบเขตรบริเวณแห่งนี้เป็นพื้นที่หาบเพียงกว่ามอาลายหอยเฮกตาร์เหมาะแก่การเที่ยวส้มพักพรผจนไผ่ย,ยางป่าตัาง้งคขปมและกิจกรรมอื่นๆทั้งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าศึกษาหลายเนื่องจากมีประวัติและความเป็นมาที่เกี่ยวของกับนวนิยายเหลืองสังสินไส ทั้งเป็นแหล่งทองเที่ยวติดกับน้าค้องสามารถสมวิวทิวทัศน์ดใดทั้งสองฝั่งระหว่างพาแต้มของเลาาและไท้อีกด้วยส่วนเส้นทางเขาไปหาสถานที่ทองเทียวเมนสะดวกสบายเป็นเส้นทางดินแดงสามารถเขาถึงสถานที่ึ่่งห่างจากเส้นทางเลขที่13ไต่เขาไปประมาณ20กิโลเมตร ทำเกาหู้ผู้ตากเขาตั้งอยู่บ้านทงคามเมืองเรางามและห่างจากเส้นทางเล็กที่เศร้าประมาณ12กิโลเมตรและห่างจากเทศบานเมืองประมาณ14กิโลเมตรตามการเล่าคานของเถ่าเกได้เววาวาทำเกาหู้ผู้ตากเขามีประวัติความเป็นมาติดพันธ์กับการสร้างพระธาตุพนมและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่นาเที่ยวส้มในส่วงฤดูฝน เป็นอีกหนึ่งในสถานที่ที่สามารถชมวิวตะเวนขื้นย่ำเสาย่างขื้นไปเทิงผู้อีกบ่อใกล้ก็จะเห็นถ้ำเก่าหู้เต่ละหู้สามารถหลอดหากัันได้สถานที่ท่องเที่ยวนี้อยู่บ่อใกล้จากเทศบาลเมืองเลางามแต่ขอแนะนำเส้นทางไปว่ามีความหนุงยากพอสมควรเป็นเส้นทางดินแดง ไปย่มแหลงก็จะไง่ายๆถ้าหากว่าไปย่มฝนก็จะเปลือนขีดต้มหอไต้วัดกา้างตั้งอยู่บ้านวัดก้างเทศบาลเมืองสาลววันเป็นมรดกอันล้ำค่าทางด่านวัฒนธรรมแมนสีใหม่ลายมืออันประณีตของนัก,กจิตรกรโบราณเป็นขั้งส้างพระไตรปิดกของศาสนาพุทธนับ แต่ปฐมมาการแปด0มืนธรรมคันนังซื้อสูตรเทศและคำซ้อนต่างๆลวนแต่เมนภูมิปัญญาของนักปรา์สร้างขึ้นในปีข้อซ้อ1,857ถ่ายการปกครองของศักดินาสยาม ปากเซตเมืองว่าปีแขวงสารวันเป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวทั้งภายในและต่างประเทศหูจักกันเป็นอย่างดีและมีความนิยมไปเที่ยวชมผักพรดินนำ้ำบ่ว่าจะเป็นเทศกาลต่างๆวันสำคัญของผักของศาสตร์หรือวันปกติก็มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาเที่ยวชมอย่างต่อเนื่องเหตุให้บรรยากาศการท่องเที่ยวในเขตนั้นมีความพดฝื้นและคึกคัก ในทุกๆปีนำตกตาเทวด,ดาก็เป็นอีกสถานที่ทองเที่ยวแห่งหนึ่งของเขตบานห้างภูเวียงคำซึ่งมีระยะทางห่างจากตัวเมืองสารวันไปประมาณ13กิโลเมตร ซึ่งในเขตนี้ยังอุดมสมบูรณ์หลายเหมาะสมแก่นักท่องเที่ยวที่อยากมาสัมผัสบรรยากาศเย็นๆแบบนี้ถ้าท่านใดมีโอกาสมาเมืองสารวันก็จะลืมมาเวเที่ยวสมได้ ทำผู้พาสุกเป็นแรงทองเที่ยวแบบอนุรักษ์และเป็นแรงทองเที่ยวที่ฮาก็ใไดมีการบุกเบิกและปรับปรุงขึ้นใหม่เมื่อปี2 0 1 8ตั้งอยู่ห่างจากเทศบาลแขวงประมาณ30กิโลเมตรเส้นทางดีรถทุกประเภทเข้าถึงได้ ธรรมภูพาสุกตั้งอยู่ในเขตอุทยานภูพาสุกซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมศาสตร์แบบอนุหลักษและมีความยืนยงภายในธรรมมีความงดงามที่มีหลากหลายหูบแบบของหินหย่อยหินน้ำและมีน้ำไหลหลอดธรรมตลอดทั้งปีมีหูปลัษณะทีสวยงามและแตกต่างกันไปมีทางหลอดไปหาธรรมอื่นๆที่อยู่ไกลเคียงบางจุดก็เป็นบ่อนนังสมาธิกรรมฐานของพระภิกขุสงฆ์สมณีน ทำผู้พาสุกกำลังกายเป็นแรงท่องเที่ยวที่มีสื่อเสียงแห่งหนึ่งของเมืองสารวันรแขวงสารวันรสุดท้ายนี้กระต้องขอขอบใจทันผู้ชมที่รับชมวิดีโอตั้งแต่ต้นจนจบถ้าหากว่าทันผู้ชมเห็นว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ก็อ,อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรา Cảm ơn chạy